โอ้โหชิงลุกทำยากปู
โอ้
โอ้
กำให้แน่น
กำให้แน่น
กำให้อยู่ เออ เล่าอะไรดิ
หันไป
เออเล่าอะไร
40 ดีกรี เอาครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วน อ๋อพี่น้อง มาติดตาม แนวทางได้พี่น้องเด้อสำหรับไปขอโชคปู่โนนผาแดง ที่สำคัญ เนาะขอย่ำใดได้ย่ำนั่นพี่น้อง เนาะแอดมินก็เลยถือโอกาส FC เรียกร้องมาหลายพาพ่อแม่พี่น้องไปขอโชคนำปู่เพิ่น เนาะได้มาแล้วพี่น้องไปฟังนำกัน เนาะ ฟังนำกัน ฟังเบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเด้อที่สำคัญเลขอยู่ในนี้งวดนี้มีแท้ครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
งวดนี้ออกวันที่
16 กันยา
ตรงวัน
วันศุกร์ครับผม
16 กันยายน ตรงกับวันที่ 16 วันศุกร์ ที่จะออกของรัฐบาลเนอป่วย วันนี้ก็ ลูกหลาน เหลนหลอนเข้าพรรษา ตั้งนานแล้วใกล้จะออกแล้วเดี๋ยวนี้ปู่
ครับ
ก็ไม่ได้มาเยี่ยมมายามมาหาเลย ก็ขอโทษด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ลูกหลานมาครั้งนี้ก็ขอยกโทษอโหสิกรรมถ้าผิดเพี้ยน หรือผิดพลาดประการใดด้วยคำพูดคำจา หรือการกระทำการไปมาหาสู่ปู่ บางครั้งก็ได้มาบางครั้งก็ไม่ได้มาลูกหลานก็อยู่ไกลอุดรก็มีแม่นบ่
ครับ
อยู่อุดร อยู่ทางชัยบานก็มี นี่แหละกับพ่อผู้ที่อุปถัมภ์อยู่ละแวกนี้ และผู้นำพา ผู้ข้าพเจ้านี่ขอเพียงแต่เป็นสะพานบุญ จงมาแจ้งแก่ประจักษ์แก่ผู้ข้าออกปิยบาจาเลขผานาทีเลขท้ายทั้งสามตัวจงมาเปิดจักขุทบาลกายทบาลวจีทบาลมโนทบาล ของผู้ข้าก่อขาเทินริชโชหาระรังริชระรังหารติขอให้ปู่ ยัง บอกที่ปู่ยัง
ปู่โนนผาแดง
เจ้าภูมิเจ้าปู่โนนผาแดงกุดฉิมก็เรียก
ครับผม
อยู่ในห้วยหนองคลองบึงไร่นาสาโทของหมู่บ้าน
บ้านหนองสปา
บ้านหนองสปาทั้งสองเบื้องเฟื่องฝ่ายเนอะ หลายหมู่หลายบ้าน
ครับผม
หลายสถานที่ที่ได้มาพึ่งใบบุญบารมีเนอะ อย่างพ่อผู้ช่วยผู้อยู่นี่ประจำ ก็ศรัทธาเลื่อมใสปู่จะบีบก็ตายจะคายก็รอด ได้เป็นเศรษฐีก็ย้อนปู่ ได้เป็นยาจกก็ย้อนปู่ ยังไงก็ให้ปู่เพ่งพิจารณา ผู้ที่สมควรดีได้ก็ขอให้ได้ ผู้ที่จะถึงก็ขอให้ถึง ถึงงวดนี้แน่ปู่จะออกพรรษา จะได้ตั้งกองบุญกองกฐินกองการกุศล ตามวัดวาอารามต่างๆขอให้เหล่าเทพพยดาทั้งหลาย ผู้เป็นเจ้าภูมิเนอะ
สาธ
สาธุสาธุครับผม
ุ
เอา วางธูปนั้นลงก่อนอันนี้ไปปักนู่นก่อน19 ดอก
พ่อไป
ปักแล้วบอกแม่ธรณีเนอะ19 ดอก ปักทางนี้ ที่เขาไถไว้นะปักไว้จึ๊บหลอด
ครับผม
ปักทางทิศตะวันออกหอยออกเด้อปุย
ผมเนาะสัญญาณชัดเจนนะพี่น้องเนาะ
น้ำเจ็ดหาสองสาม
มันนี่นะโอ้
บ่มาเลย
เอาอย่างนี้นะ
อะไรปู ปู
โอ้ย
หืม
เล่าล่ะ
เรา
ให้ในเปิดปู
ลุงทั้งปู
เล่าล่ะ
เอา
เทพปูเทพจังได๋
เล่า
เราเอาลงมาดูทั้งศาลผุนปูเอาคุณไป
แก้วลงมาก่อนแก้วนั่นน่ะ ว่าแก้วเก่านะแก้วมัน
แก้วเก่า
เล่นขวดเราลงมา
อืม
เชียงๆปูมันนี่เอาเชียงๆเลย
เช่งจังใดล่ะ
หืม
บ่
อันนี้ปู
ไป เอาเหล้า
ขวด
เออ
ขวด
เอาขวดเลย
เอาขวดเลยปูเฮาเลย
มันจังไหนปู
โอ้เอาใส่จกใส่แก้วใส่อะไรมาเฮ็ดหยัง
โอ้ปูจะเอาเป็นขวดเลย มันจังไหนปู่ลูกหลานบ่เข้าใจแล้วครับ ปู่อยากได้ขวดบ่
อืม
โอ้เบิ่ง
ขวดไม่ได้ป่ะปู
อืม
อ้าวอ้าวเอาไปเก็บตั้งไว้
อืม
ขวดไม่เปิดน้ำปูตัวเลขใหม่ๆเอาแนวทางมีไหม
เขียนใส่ไกลเลยปู่
เขียนใส่
บ่มั่นใจใส่ไกลหรอก
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
โอ้ขนชิงลุกหยาบๆปู่
โอ้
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 ดูปู
กำให้แน่น
ก
กำให้แน่น
กำให้อยู่
ครับ
เออ เล่าอะไรดิ
เออหันไปเอาพอดี
ที่
เออ
ละปูแม่น
ค่ายเด้อ
เล่าอะไร
40 ดีกรี
โอ้นี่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 
หืม
นี่
คือไปอยู่สูง
ที่ตั้งอยู่เทิงชั้นปู
ที่สูงจะพูดเรา เออ
หืม
เล่ายังเลยเออเบิ้ง
40
40
40ทั้งทั้งบ่ปู ทั้งทั้ง
หืม
เออ
หืม
40 40บ่ปู
เป็นปริศนาบ่ปูเย็นนี่
ไม่ยังสู้กันปู
เล่ายังไงนี่
เอา 40 ดีกรีครับ
เล่าสี่
เออ เล่ายังนี่
เหล้าขาว40ดีกรี
เออเออ
แล้วมันเป็นตัวโชคตัวหมานบ่ล่ะปู่หรือว่าจังได
เออเออ
โอ้ยลูกหลานบ่เข้าใจปู่สิบ่ว่าโลดเนาะ หืม ปู่สิบ่เขียนให้นะปู่ ลูกหลาน
จะให้เขียนอยู่ดิ
ลูกหลานแปลบ่ออกเด้ปู่ปริศนาเนาะ ลูกหลานมาขอโชคปู่งวดนี้เนาะ
หนึ่งคนเลย
ลูกหลานบ่นั่น
เอาไว้
หืม
ฮะเขียนแล้ว
ปาดจังเนี่ย
ปาดแล้วครับปาดแล้วปูปาดแล้วครับ
โอ้ครับผม เอา
เป็นสั่นบัด โอ
โอ้
เรียกคน
โอ้
้
เรียกโอ้ย
มา
ฮะ
หัว เอาหัวมา นี่ดู
เอาขึ้นยกมือจังสันพร้อมปู
ฮะ
เอาหัวมาคือ
โยกหัวมาว่าเลยปู
นี่
ยกมือขึ้น
สี่
ยกมือขึ้นด้วยนะคะสี่
ไหว ในนอกปูเนาะ
สี่ตบหลังมาถึงไงเนาะปู่
อืม
หืม
1 6ตก
สี่ยังอะ ยกสี่อยู่หันปู
หลัง
อยู่ทางหลังสี่อยู่ทางหลังบ่ปู
ทั้งหลังสี่ทั้งหลัง
สิบ่ตบดากซะละปู สิว่าอยู่ท้าย
ใช่คือว่านะ
เลขท้ายสองตัว
ที่หลัง เลขท้ายสองตัวว่านะ
โอ้ขอเลขสามตัวเลยบ่นี่บ่ปูเขียนให้
เออ
โอ้ย
สามตัวเลยมัน169ว่ะนี่เลย
169บ่ปู
เออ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 
โอ้ 169 สาธุ
169
โอ้ย ร้านน่ะมัก6116ได้ป่วย
อืม
นี่
อ้างไหนปู
ฮะ
นี่
ว่าไงครับ
มันจะมาฆ่ากันถ้าว่า
หนึ่ง
หกนี่คือหกถ้าสี่พอมาฆ่า
ฮะ
มันอาจเป็นสี่ ที่ใส่ข้างหลังสี่
สี่ข้างหลัง
ข้างหลังศูนย์หรือข้างหลังเก่า
หกมาค่ะ
โอ้มันจะมาเปลี่ยนตัวหนึ่งอยู่ข้างบน สี่ตัวนี้ถ้าบ่มาคือบ่มาเลย มันกำลังท่าคิวมันอยู่
โอ้มันรอคิว
แต่เดี๋ยวนี้มันมีแค่นี้1 9
อืม
6 6 9แต่ถ้าสี่บ่มานี่เป็นอันนี้ แต่ข้างล่างก็คือเก่านี่นะ
โอ้
ล่างมันเป็น40นะปู
ครับผมข้าง
บ่ได้ขยับขยันนะ
40 มา
แต่ว่าถ้าสี่ขึ้นบนอีกมันก็ต้องเป็น964ก็ได้
โอ้
เก้า
คันสิมา
คือมาตบหลัง
สี่
หนึ่งมาแต่ปูหนึ่ง
อ่ะ
เอาจังว่าถ้าป่านหนึ่งบ่มาคือสี่จะมาอยู่
โอ้
40นี่เป็นล่าได้บ่ปู
บ่ได้ขยับขยื่นนะ
อยู่หิ่งติ่งแล้ว
อยู่
40
40
พอใจนี่พอใจนี่
โอ้
โอ้เพิ่น
บัก
40 ดีกรี
มากันนี่
40
โอ้ยคันแม่นออกเลยแห่งสิหลายคักปู
ว่าไงเขาว่ากูพอใจกูได้กำคอบัก40อ่ะนะ
อ๋อ
โอ
กำค้อบัก
พ่อใจกำ
40
โอ
ข้อไว้
เคยได้ยิน้บ่
ครับ
เคยได้ยินบ่
ครับผม
กูพอใจได้กำบัก40
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ
สายบุญสิมาห้ลายบ่ปู
เอาลูกหลานมาขอให้อยู่เด้อปู่เด้
สายบุญเพิ่นกระทาส้มอยู่นี่ปู
อ
นี่บอกว่าอย่าลืมกำ40เนอะ
อย่าลืมกำ40
อืม
กำ40
โอ้ยกำ
กลับมันเก่าเลยปู
นั่นยังว่ามันจะมา อย่าลืมกำ40กูพอใจละ
โอ้
กูมัก40
อืม
ปูมัก 40
ปูมัก สิกิ่งลงมา40นี่บ่ปูตัวทั้งใต้เนาะปูเนาะคืออยู่ทั้งเทิง
ใต้ดิ
ถ้าปูคือเอาเครื่อง
โอ้
กูบ่เห็น
โอเค
กูบ่เห็น
อันนี้มันที่ทุนเนี่ยเป็นล่างเลยบ่ปู
40
ที่ศูนย์ล่างนี่แหละ
อื
โอ้เก่งเก่ง
ม
จะไปกำนี่ก็ไปวางต่ำอย่างนี้บอก
โอ้
ของสูงเนาะ
อืม
ต้องว่างไว้สูงๆ
เพิ่นเอาไว้เทิงหัวดิ
เอ้า
อ๋อ
เพิ่นว่างไว้เทิงหัวดิ
แม่นนะ
อืม
ก็ขึ้นห้อง
โอ้ปูเราทั้งหัวพุ่นเนาะ
อืม40ไว้ทั้งหัว
ผมก็เลยว่าที่เขาว่าเลขบนตัวมันอยู่ทั้งสูงเนาะผมว่า
มันอยู่ตั้งแต่
ไปแล้ว
40
อ้าว
ไปแล้ว
สวัสดี
สายบุญกำลังมาหลาย
ไปแล้วพี่น้อง
อ้าว
ค่ะปู่เออ
ผู้ใดมาให้เนี่ย
ผู้ใดเอามาให้บูล่ะปู่เอ้ย
เออ
แปรยังบ่ทันได้ออกอยู่
แปลให้ดีเลย
แต่บ่ได้ออก
ปูก็ได้เนาะ
ปู่เอ้ย
ยังมาคันได้ถามอยู่
สายบุญก็กำลังแปลอยู่
อืม
คันได้ถามมัน
ตรงข้างหลัง
อืม
ไปคักอยู่
แต่ว่า40อัน
คันเดิน
อืม
บัตรยกขึ้นทั้งเทิงพุ่นเนาะพ่อเนาะ
กำไว้ทั้งหัวผมตั้ง
40 ก็ตั้งขวดเราตั้งหัวพุ่นเนาะ40
อืม
ที่ว่าจะเป็นลางจังไดเจ็บ
ก็ได้ เป็นล่างจังใดก็อยู่สูงว่า
อืม
น่ะ
พี่น้องพิจารณาเป็นจังใด
อืม
เนาะค่ะเนาะ
เอาสำหรับตัวเลขพ่อ
ตัวเลข
เอาที่ปูเพิ่นเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ
จุดก็ได้แม่
มักกูมัก
จุดได้อยู่แล้วไปจุดได้ค่ะ
40 ดีกรีเพิ่นว่า
<laughs> ดีด้วย
เออเนาะ พี่น้อง
จุดได้ค่ะจุดได้ค่ะเดี๋ยวเอามาให้จุด
เพิ่นเอาไว้ทั้งหัว เอาครับผมเนาะอันนี้ก็เป็น เนาะครับแนวทางจากปูศาลปู่สิงห์ปู่โนนผาแดงนะพี่น้องเด้อเนาะผู้เขียนให้169แล้วก็40ขั้น4สิขึ้นบน ก็สิมาแทนหนึ่งประมาณนั้นได้อพี่น้องเด้อหรือว่าพ่อแม่พี่น้องฟังเบิ่งคักๆจับประเด็นไปนำกันเนาะอาจจะเป็น469เนาะหรือว่า694จังซี่ล่ะพี่น้องเนาะขั้นแม่น บ่ขยับขยื่นก็คือ169แล้วก็40เนาะเพื่อไว้เด้อพี่น้องเด้อ ปูตบหลังว่า4อยู่ข้างหลัง เนาะ หรืออาจจะเป็น694เนาะเป็นไปได้หมดเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ครับผมพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทาง เนาะแอดมินเขียนไว้อย่าลืมตัดเลนเนาะขอให้มีโชคมีชัยแบบกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ